สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม digimonmasteronline วันนี้เป็นวันที่เซิร์ฟเกาหลี อัปเดตล่าสุดนะครับ จะบอกว่าว้าวมากๆกับดิจิมอนตัวใหม่หลายตัวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันอัปเดตอะไรนะครับ สิ่งที่อัปเดต ของเกาหลีนะครับก็คือวันนี้เพิ่มดิจิมอนตัวใหม่นะครับก็คือเบลซิเบมอน Burst Mode Awakening หรือร่างชิน จริงๆมันก็คือตัวเก่านั่นแหละ แต่ว่าเอามาทำใหม่ให้มันเก่งขึ้นนะครับโดยจะพัฒนาต่อจากร่าง Burst Mode ของมันนะครับเป็นระดับ 3S นะครับไวรัสมืด มี 3 skill ด้วยกัน นะครับมี 3 skill ด้วยกัน ตัวใหม่อยากรู้เลยว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวเราพาไปดู นอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับยังมีดิจิมอนจากภาค Ghost Game แกมมามอน มีร่างพัฒนาแล้วนะครับ คือภูแกมมามอน คาโนไบมอน แล้วก็ซีเรียสมอน อันนี้แปลตามเว็บมันนะ ก็คือเป็นธาตุวัคซีนไฟนะครับไม่รู้ว่าจะเก่งไหมไม่ดูไม่น่าเก่งเท่าไหร่มั้ง อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นดิจิมอนที่มาใหม่ นะครับกับ อีเวนต์ต่างๆ มากมาย ซึ่ง สิ่งสำคัญมากๆก็คือ D-Ark สามารถ รีสีได้แล้วนะครับ ปกติตอนปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถรีสีได้ แต่อัปเดตล่าสุดก็คือสามารถรีสีได้ โดยการเก็บข้อมูลที่แท้จริงดันแม่พลังงาน magic แล้วก็พลังงาน ที่ปลอดภัยเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็สามารถรีสีได้เลย ฉะนั้นคนที่เล่นเซิร์ฟไทยสามารถมาตีทัวร์กันอีก เพื่อรีสีใหม่ได้นะครับ อันนี้คือ หลัก คร่าวๆสำหรับวันนี้เราจะไม่เจาะลึกสำหรับอีเวนต์ละกัน เพราะว่า แค่ 3 อย่างนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะครับ ทุกคน ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ย เฮ้ย ตัวใหม่ นี่ตัวใหม่ อู้ เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหม่ตัวเก่าวะ เดี๋ยวนะทุกคน หรือว่ามัน remodel ใหม่วะ เอ๊ะ ไอตัวนี้มันลอยได้อะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ลอยอะมัน remodel ใหม่ไหมแม่อันเนี้ย เอ้ย อันนี้ไม่มั่นใจ ถ้าตัว remodel ใหม่แสดงว่าตัวนี้ก็สวยมากๆเลยนะ ร่าง Burst Mode แต่ว่า ร่างชินคือลอยได้เหรอ อันนี้ เอ้า หรือโหมดขี่วะ ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวไปดูในตู้ Data Summon กันว่ามีตู้การันตีไหม เฮ้ย แกมมามอนนี่ไง โคตรนี่ไง นี่ไง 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 เฮ้ย ตัวใหม่ ว้าว เฮ้ย ตัวใหม่ อุ้ย แต่ว่า อุ้ย เท่อยู่นะ เฮ้ย เท่อยู่นะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ร่างไหนอ่ะ ไม่เคยดู คือเราไม่เคยดูซีรีส์ภาคเขาเนี่ย จะไม่รู้ว่าร่างไหน แต่ว่า เอาละขอไปดูเบลเซเบมอน Burst Mode ชินก่อนว่า ซื้ออย่างไร ในตู้ Data Summon แน่ๆ แน่มันแน่ๆมีการันตีนะครับ โดย การซื้อครั้งนี้ก็คือใช้ตั๋ว Epic ไหมอ่ะโอเค มีตู้ของมันส่วนตัว ฉะนั้นใครต้องการ อะไรนี่คืออะไรอ่ะ ใครต้องการแกมมามอนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ใครต้องการเบลซูเปมอน Blast Mode ก็สามารถล็อกได้เลยว่าเราจะเอาการันตีที่เท่าไหร่ ทุกคนเหมือนว่าจะไม่มี quest ให้สามารถ เรียก แกมมามอนได้เอ้ยไม่ใช่เรียกเบลซูเปมอนได้อ่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับดิจิมอน ภาค Ghost Game ที่มาใหม่นะครับ จากที่อ่านข้อมูลมานะ คือใน patch นี้เนี่ย มันจะมี quest ที่เขาจะแจกไข่ที่ว่านั้นด้วยนะครับ จะเป็นภารกิจที่เราจะได้ไข่สุ่มแกมมามอนระดับ 4 หรือระดับ 5 เป็นรางวัลฟรีนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนี่ เพื่อเปิดช่องวิวัฒนาการโดยใช้ Evolutor แกมมามอน ระดับ 5 อีเวนต์ได้จากกิจกรรมในวันที่ 3 สิงหาคม อ๋อ มันคนละตัวกันนะครับ คือแกมมามอนตัวที่แจกตอนนั้นน่ะ กับตอนกิจกรรมที่มาใหม่จะคนละตัวกัน ฉะนั้น ต้องยึดตอนที่มาใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ตัวมาใหม่เนี่ย ที่ได้ฟรีมาไป ปลดร่างเอานะครับ ไปปลดร่าง ก็เป็นเรื่องราวดีๆ มากๆ แต่ผมอยากเห็น skill แอนิเมชันของ อิมมอนมากๆเลย แล้วผมก็ยังงงว่าตัวธรรมดาตัวนี้เนี่ยมันคือร่างธรรมดาหรือว่ามันคือร่างชิน อันนี้อ๋อคือนี่คือร่างธรรมดา เฮ้ยร่างธรรมดา remodel ใหม่สวยมาก ตัวใหญ่มาก โอ้แค่ร่างธรรมดาก็สวยมากแล้วอะแต่ร่างชินคือแค่ลอยเฉยๆเอง แต่ว่าเก่งเก่งเก่งขึ้น เก่งขึ้นเก่งขึ้น เจอแล้ว นี่แหละครับ นี่คือ โมเดลใหม่ นี่ไง ไม่ใช่โมเดลใหม่ร่างชิน ดูจากไอคอนเปลี่ยนเลยแน่นอนนะครับร่างชินลอยได้ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่รู้ก็คือโมเดลร่างชินกับร่างธรรมดาใกล้เคียงกันมากเลยนะครับนี่แหละเท่มาก นะครับเท่มากเท่มาก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแอนิเมชัน skill ที่ spoil ก่อนหน้านี้นะครับจากเพจดิจิมอนชื่อดัง เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของเบลซูเปมอน Blast Mode ชินกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ จากในเพจฟอนเทส 95 Digi Gaming นะครับ อ่ะ โหมดขี่แน่นอนนะครับ โหมดขี่ ตีธรรมดานะครับมือตีไกลหรือเปล่าอุ๊ยเหมือนจะตีไกลนะนี่คือตีธรรมดาทั้งสองแบบ อันนี้ F1 ครับ F2 อันนี้คือ F2 นะ แล้วก็ F3 ท่าประจำตัวเขาเลย โอ้ my god เอาใหม่อีกรอบนึงขอดูอีกรอบนึงได้ไหม คือผมไม่ได้เห็นในเกมอะ แต่ว่ามันดูในนี้เอาก็ได้ในเกมมันไม่มี quest ไง เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ เบลเซเบมอนตัวใหม่นี่เลย โอ้ตัวใหม่โอ้สุดเท่เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ไปแล้วไปซะแล้วนะครับก็เอาไว้ถ้ามันเข้าไทยเมื่อไหร่เนี่ยก็ได้ว้าวแน่ๆเลยแต่ว่าดิจิมอนหลายตัวมากที่กำลังจะรอเข้าไทยอยู่นะครับก็สำหรับตอน spoil ของ patch เกาหลี ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในเกมนะครับสวัสดีครับ